ธรรมบรรณาการเรื่องนักบุญรับจ้าง เชิงตะกอนคือที่สิ้นสุดของคนเราว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้ไร้ฐานันดรศักดิ์ชนชั้นและวรรณะ เพราะทุกคนเมื่อมีอันต้องมาถึงที่นี่ ย่อมมีความเสมอภาคกันนั่นคือเผา และไม่มีอะไรติดตัวไปเหมือนกันแม้จะมีการตกแต่งกันบ้างก็เป็นเรื่องการตกแต่งศพให้ดูหรูหรา แต่สิ่งที่ผู้ตายสามารถนำไปได้ก็คือเรือนร่างที่โดนเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านเหมือนกัน เชิงตะกอนคำนี้ฟังดูแล้วรู้สึกขลังและมีความเป็นไทยๆมากกว่าเมนซึ่งความจริงแล้วมันหมายถึงที่เผาศพเหมือนกัน ผู้คนที่มาวนเวียนอยู่หน้าเชิงตะกอนหรือเมนเผาศพส่วนมากแล้วจะมาพร้อมกับพกพาความเศร้าโศกเสียใจมาด้วย เพราะการจากไปของญาติหรือพวกพ้องน้องพี่ที่กำลังจะถูกเผาให้เป็นเถ้าในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ แต่ก็ยังมีคนอีกพวกหนึ่งที่ไม่ได้มาที่นี่ด้วยความเศร้าโศกเสียใจหากแต่มาเพราะเป็นหน้าที่เราเรียกพวกเขาว่าสัปเหร่อ สัปเหร่อมีมาตั้งแต่โบราณกาล ส่วนจะเป็นสมัยไหนนั้นไม่อาจทราบได้แต่คาดว่าคงจะทำพร้อมๆกับที่พระพุทธศาสนาเข้ามาแพร่หลายในประเทศเรา จวบจนปัจจุบันนี้หน่วยงานทางราชการหลายหน่วยเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้จึงได้บรรจุงานนี้เข้ากับสาขางานอื่นที่มีจุดประสงค์เกี่ยวกับการให้สวัสดิการแล้วเรียกชื่อรวมกันว่ากรมสวัสดิการ ส่วนหน่วยงานที่แยกออกมาดำเนินเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะให้ชื่อว่าการฌาปนกิจ จึงทำให้งานสัปเหร่อถูกจัดเข้าเป็นกิจจลักษณะและกลายเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง พร้อมทั้งเรียกชื่อพวกเขาเสียใหม่ เพื่อให้ฟังดูแล้วไม่น่าหวาดกลัวขยะแขยงว่าเจ้าหน้าที่ศาลา หน้าที่ของคนอาชีพนี้คือต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องงานศพโดยเฉพาะจะเริ่มตั้งแต่การจัดรถนิมนต์พระไปรับศพแล้วนำมาหาที่ทางตั้ง เพื่อให้ญาติญาติผู้ตายได้บำเพ็ญกุศลตามประเพณีและงานที่สำคัญที่สุดของคนพวกนี้ คือหน้าที่ทางศาสนพิธีหรือพิธีทางศาสนาพุทธนั่นเอง สัปเหร่อหรือชื่อใหม่ที่ฟังดูแล้วไม่น่ารังเกียจว่าเจ้าหน้าที่ศาลาต้องรับผิดชอบเรื่องจัดที่ทางสำหรับพระภิกษุผู้มาประกอบพิธี ตลอดจนเรื่องอาราธนาศีลอาราธนาธรรมและคอยชี้แนะผู้มาร่วมกุศลที่ไม่รู้ไม่เข้าใจพิธีสงฆ์ หน้าที่อย่างหลังนี่แหละที่ทำให้เกิดคำว่านักบุญรับจ้างฟังดูแล้วออกจะเป็นการแสลงใจหรือเกินไปสักหน่อยแต่รับรองได้ว่าเป็นเยี่ยงนั้นจริงๆไม่ได้เป็นการโมเมกล่าว แต่ว่ากันไปตามประสบการณ์ที่พบเห็น เจ้าหน้าที่ศาลาหรือสัปเหร่อนั้นมีอยู่ทุกวัดที่มีฌาปนสถานแต่จะเป็นทางการหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับทางวัดนั้นจะจัดการเรื่องนี้เป็นกิจจลักษณะหรือเปล่า แต่ที่กำลังจะกล่าวถึงนี้เรียกได้เต็มปากเลยว่าเป็นทางการหรือเป็นกิจจลักษณะเพราะมีบุคคลผู้ประกอบอาชีพดังกล่าวนี้อยู่ถึงสามสิบกว่าชีวิตที่คอยผลัดเปลี่ยนทำหน้าที่ดังว่า ในหมู่คนจำนวนนั้นก็รวมทั้งทองย้อยคนหนึ่งด้วย ทองย้อยหนุ่มใหญ่จากดินแดนที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีตถึงกับทำให้พวกเขาเรียกกันว่ากรุงเก่า หอบหิ้วลูกเมียบากหน้าเข้าสู่เมืองหลวงด้วยหวังจะพบความสดใสในชีวิตใหม่อย่างผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ทุ่มเทความหวังให้กับเมืองหลวงเมืองสวรรค์แห่งนี้ เขาเริ่มชีวิตใหม่ด้วยอาชีพที่ถนัดนั่นคือใช้แรงงานเป็นลูกจ้างขนของอยู่ในตลาดสดแห่งหนึ่ง วิถีชีวิตของเขาดีขึ้นเมื่อมีเพื่อนคนหนึ่งมาชักชวนไปทำงานใหม่ ซึ่งเป็นงานที่ตัวเขาเองไม่เคยคิดว่าจะเป็นงานและจะได้มีโอกาสทำโดยเฉพาะที่จะยึดเป็นอาชีพอย่างในทุกวันนี้ด้วยแล้วยิ่งไม่เคยคาดคิดเลย ไปทำงานกับข้าสิงานดีเงินดีท้องก็อิ่ม ข้อเสนอของเพื่อนเก่าเรียกความสนใจจากทองย้อยได้เป็นอย่างดี งานอะไรวะ เป็นสัปเหร่อ ทองย้อยสะดุ้งเฮือกเหมือนโดนไฟจี้ก้นคำตอบของเพื่อนฟังดูแล้วเป็นเรื่องน่าหวาดกลัวและน่าขยะแขยงเพราะคนบ้านนอกอย่างเขาถูกผู้ใหญ่หลอกให้กลัวผีเสียจนฝังหัวมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย งานสัปเหร่อก็คืองานที่ต้องคลุกคลีอยู่กับศพนั่นก็หมายถึงว่าเขาจะต้องคลุกคลีอยู่กับผี ผีที่เขาขลาดกลัวและเชื่อว่ามีจริงทั้งๆที่ไม่เคยพบเห็น ไม่ไหวมั้งข้ากลัวผีที่สุดเอ็งก็รู้ เพื่อนเก่าคนนั้นหัวเราะก่อนพูดต่อไปว่า จะไปกลัวอะไรก็คนตายไปแล้วจะทำอะไรใครได้ อีกอย่างเราทำคนเดียวเสียเมื่อไรคนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะไป ต้องทำอะไรบ้าง ด้วยความอยากหลีกหนีจากสภาพที่กำลังเป็นอยู่ทำให้ทองย้อยรู้สึกกลัวกลัวอยากอยาก เราทำงานกันเป็นชุดชุดละสามคนหัวหน้าจะจัดเวรให้เริ่มแรกทีเดียวก็ติดตามพระไปรับศพที่โรงพยาบาลหรือที่บ้านคนตาย กลับถึงวัดก็ต้องจัดหาที่วางศพแล้วจัดการมัตราสังใส่โลง จากนั้นก็ตระเตรียมที่ทางไว้ต้อนรับแขกเรือผู้มาร่วมงานก็มีขนย้ายโต๊ะเก้าอี้ช่วยเสิร์ฟน้ำร้อนน้ำชาแขกในงานอะไรทำนองนี้ ที่สำคัญที่สุดเลยนะต้องจัดแจงเรื่องพระเราต้องอาราธนาศีลอาราธนาธรรมและนำไหว้พระเอง งานนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากดูๆไปก็เป็นเอง เพื่อนอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดยิบ แล้วเรื่องรายได้ล่ะทองย้อยถามอย่างไม่สิ้นสงสัย ก็ได้เฉพาะเวลาเข้าเวรคืนละห้าสิบบาทมาตรฐานแต่บางงานเจ้าภาพใจดีทิปให้อีกจะมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับน้ำใจเขา ที่สำคัญก็พวงหรีดเคารพศพถ้าเป็นพวงหรีดดอกไม้สดไม่มีอะไรแต่ถ้าเป็นพวงหรีดดอกไม้แห้งหลังจากเสร็จงานแล้วเราก็เอาไปขายได้อีกมีคนมารับซื้อถึงที่ถึงไม่ได้ราคาดีเท่ากับตอนซื้อมาก็ยังดีกว่าทิ้งเสียเฉยๆ ถ้าเป็นงานศพข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือผู้มีอันจะกินมีพวกพ้องมากพวงหรีดก็จะมากจนล้นศาลาโดนงานเบิ่มๆอย่างนี้เดือนละงานก็สบายไปทั้งเดือน เรื่องที่พักก็ไม่ต้องมาเช่าบ้านรังหนูอยู่อย่างนี้ใครพอใจอย่างไรให้ทำเอาเองมีเศษไม้สังกะสีให้ ฟังเพื่อนเล่าจบทำให้ความอยากในตัวทองย้อยสามารถเอาชนะความกลัวได้ขาด ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจตามเพื่อนไปเป็นสัปเหร่อที่วัดตามที่เพื่อนชักชวน ทองย้อยใช้เวลาไม่นานก็สามารถเรียนรู้เรื่องงานได้ดีเขาเริ่มคล่องตัวขึ้นตามลำดับเมื่อได้งานใหม่ความเป็นอยู่ก็เริ่มดีขึ้น แต่วิถีชีวิตกลับเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมมีส่วนทำให้เขาต้องดำเนินชีวิตไปอย่างนั้น ว่ากันว่าสัปเหร่อกับเหล้าแยกกันไม่ออกก็เห็นจะเป็นจริงอย่างนั้น คือหลังจากที่ทองย้อยได้งานใหม่ก็มีรายได้ดีขึ้นเขาเริ่มดื่มหนักและบ่อยขึ้นเสร็จจากงานก็มักจะมานั่งร่วมวงกงเหล้าสวนเสเฮฮากับเพื่อนร่วมงาน บางครั้งขนาดถึงเวลาทำงานก็ยังไม่หายมึนต้องแข็งใจนั่งปล่อยกลิ่นเหล้าให้ฟุ้งออกมาพร้อมกับเสียงอาราธนาศีลอาราธนาธรรม คืนนั้นทองย้อยมาเข้าเวรปฏิบัติงานประจำศาลาตั้งศพอยู่อย่างปกติ หลังจากจัดแจงที่ทางให้แขกเรือและที่สำหรับพระสงฆ์ผู้มาประกอบพิธีเสร็จสรรพแล้วก็ออกมายืนรอพระภิกษุอยู่หน้าศาลา เพียงครู่เดียวศิษย์ตถาคตสี่รูปก็เดินตามหลังกันมาตามลำดับอาวุโสในมือถือตาลปัตรผืนแพรดำปักอักษรคล้องจองกันตั้งแต่อันแรกถึงอันสุดท้ายว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น หลังจากพระคุณเจ้าทั้งสี่เข้านั่งบนอาสนะประจำที่แล้วทองย้อยก็หยิบเชิงเทียนชนวนมาจุดไฟแล้วหันไปเรียนเชิญเจ้าภาพขึ้นมาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและศพในขณะที่เพื่อนร่วมงานอีกคนนำน้ำร้อนน้ำชามาประเคนพระ เจ้าภาพจุดธูปเทียนเสร็จกลับออกไปนั่งที่เดิมทองย้อยจึงล้วงผ้าเช็ดหน้าออกมาปูลงตรงหน้าแล้วนั่งพนมมืออาราธนาศีลเสียงดังได้ยินทั่วกัน พระคุณเจ้าผู้เป็นประธานสวดยกตลปัตรขึ้นนะโมสามจบเพื่อนอบน้อมพระพุทธองค์ผู้ทรงประทานธรรมะไว้แล้วให้ศีลแก่ญาติโยมผู้มาร่วมงาน โดยที่มีทองย้อยนั่งรับดังๆอยู่ข้างหน้า จากนั้นเสียงสวดอภิธรรมก็ดังเจ้ยแจ้วขึ้นเสียงคุยจอกแจ๊กจอแจของแขกเหรื่อก็เงียบลงทุกคนต่างนั่งพนมมือตั้งใจสดับตรับฟังพระธรรมของพระพุทธองค์ที่พระคุณเจ้าทั้งสี่กำลังสาธยายอยู่ แม้พวกเขาจะไม่เข้าใจหรือแปลตัวภาษาบาลีที่พระคุณเจ้ากำลังสวดอยู่ได้แต่ก็ยึดถือกันว่าการได้ฟังพระสัทธรรมเป็นการก่อกุศลอย่างหนึ่ง จบหนึ่งจบสองผ่านพ้นไปในที่สุดจบสี่ก็จบลง ทองย้อยเข้าไปจัดเก็บหีบพระธรรมถ้วยชาแก้วน้ำที่พระคุณเจ้าใช้ให้เข้าที่ แล้วนำเครื่องไทยทานที่เตรียมไว้มาวางลงตรงหน้าพระคุณเจ้าทั้งสี่จากนั้นก็หันไปเชิญเจ้าภาพให้ขึ้นมาประเคนเครื่องไทยทาน เมื่อเสร็จพิธีนั้นแล้วทองย้อยก็หายไปปล่อยให้เพื่อนร่วมงานอีกคนทำงานแทนอยู่ พระคุณเจ้าทั้งสี่มาพบเขาอีกครั้งที่หลังศาลา ซึ่งเป็นทางผ่านกลับกุฏิของท่านแต่ภาพที่ท่านทั้งสี่เห็นทำให้จิตใจต้องห่อเหี่ยวเหมือนประสบเรื่องน่าสลดใจเพราะทองย้อยนั่งร่วมวงดื่มเหล้าสวนเสหาอยู่กับเพื่อนร่วมงาน เอาโยมทองย้อย ทำไมมานั่งดื่มเหล้าอยู่นี่ล่ะก็เมื่อกี้เพิ่งรับศีลไปหยกๆไม่ใช่เหรอ ทองย้อยยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มรวดเดียวเกลี้ยงแก้วแล้วหันมายกมือไหว้ท่วมหัว โธ่หลวงพ่อผมมันนักบุญรับจ้างครับ คำตอบของเขาทำให้พระคุณเจ้าทั้งสี่รู้สึกสลดใจไปตามๆกัน ทองย้อยเพิ่งสมาทานรับศีลห้าไปเมื่อไม่ถึงชั่วโมงที่ผ่านมาจะว่าเขาไม่เข้าใจคำแปลของศีลห้าก็ไม่ใช่ เพราะพุทธศาสนิกชนทั่วไปถึงไม่รู้ภาษาบาลี ก็สามารถรู้ได้ว่าศีลห้าข้อนั้นห้ามอะไรบ้าง หรือว่าที่เขาทำอย่างนี้เป็นเพราะว่าเขาเป็นนักบุญรับจ้างดังที่เขาว่า ใช่แล้วพวกเขาไม่ได้เต็มใจสมาทานศีลด้วยความศรัทธาหรอก หากแต่เป็นเพราะมันเป็นอาชีพโดยที่มีค่าจ้างเป็นสิ่งตอบแทน พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ผู้ทรงประสงค์จะช่วยสรรพสัตว์ให้รอดจากทุกข์ทั้งมวล จะต้องมีการจ้างวานกันให้ยอมรับนับถือด้วยหรือ หลวงพ่อถอนใจลึกๆด้วยความประจวบทุกข์ก่อนที่จะเดินจากไปด้วยความรู้สึกหดหู่ต่อสภาพที่พบเห็น